นี่แหละครับผมวันนี้ก็วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับการติดปั๊มเสมอบ่อบาดาลพลังแสงโซลาร์เซลล์นะครับผม นี่ผมมีแดดเลยนะครับเบิ้ง นี่ครับแดดเดือดไม่มีเลย ให้เบิ้ง ฝนตกใหม่ๆครับฝนตกกำลังหยุด ผมมีเงามีอย่างเลยนะ นี่ครับ เบิ้งแสงตะบงตะเวน ผมมีแดดเลยนะครับ เป็นแสงน้อยหนึ่งตรงนี้ ครึ้มเลยอึมครึ้มเลยครับผม มาเบิ่งกับโซลาร์เซลล์ ชุดสองแผงนะครับปั๊ม โมใบพัดนะครับแล้วก็โมกล่อง เป็นหกร้อยวัตต์นะครับเฮนดูโลนะครับมาตรฐานเลย นะครับ ลูกค้าซื้อไป ว่าสี่ปีแหละครับบ่มีปัญหานะ แต่ก็เพิ่นก็สั่งเพิ่นก็สั่งเพิ่มอีกนะครับนะ อุปกรณ์ ปั๊มโซลาร์เซลล์แผงนะครับ นี่ครับเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ นะครับเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ บ่อบาดาลเพิ่น หกนิ้วนะครับผม ลงท่อนิ้วครึ่งลงปั๊มตัวอ้วนเลยตัวโม่ตัวนี้ทำน้ำสูงสุดเลยนะครับสิบสองคิวนะครับต่อชั่วโมง อันนี้ได้น้ำก็ประมาณสี่ห้าพันลิตรนะครับต่อชั่วโมง เต็มท่อนะครับแต่ว่าปิมปิมบ่พุ่งนะ เต็มท่อแต่ไม่พุ่งนะครับ นะครับอยู่กับบ่อบาดาลครับป้องกันนี่ ป้องกันปั๊มไหม้น้ำแห้งตัดเลยนะครับนะ รับประกันให้สองปีตามมาตรฐานบริษัทนะครับโม่นะครับ ถ้ามีการใหม่การยังก็คือเปลี่ยนให้ใหม่นะครับภายในสองปี นะครับ ดูแลหลังการขายตลอดครับผม นะ ถ้า เกิดจาก การใหม่ของปั๊มหรือว่า ปั๊มช็อตปั๊มพังปั๊มอย่างนะครับ อ่า เปลี่ยนให้ใหม่แล้วบ่มีเปลี่ยนนะครับผมนอกจากจะเกิดจากสาเหตุที่แบบบ่อบาดาลพังอันนี้บ่เกี่ยวนะครับบ่อบาดาลของลูกค้าพัง อันนี้ลูกค้าต้องออกค่าใช้จ่ายเอง เพราะว่าถ้าน้ำดีน้ำ บ่ขาดบ่หยังนะครับบ่มีปัญหาเลยปั๊มมื้อนี้นะ ลูกค้าเขาซื้อไปก็ใช้ทนทานนานปีหลายปีครับสี่ห้าปีก็บ่มีปัญหา แต่ แต่ว่าถ้ามีเกิดจากบ่อบาดาลพังนี่ ลูกค้าต้องดูแลเองเพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับ ทีมงานเจาะบาดาลนะครับคือมีของอาจารย์ อยู่จังหวัด อุดรนะครับ อ่า อำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับผมนะเพิ่นติดไปได้สองปีแล้วบัดนี้ก็โทรหาผม ว่าสร้างเป็นหยังปั๊มคือบ่ทำงานน้ำคือบ่ขึ้นนะครับ ผมก็รีบไปเบิ่งให้เลยนะครับ ปรากฏว่าบ่อบาดาลพังทับกับทรายถม ปั๊มบาดาลบ่มีน้ำเข้าครับมีแต่ทรายเข้านะครับ อันนี้ก็คือ สาเหตุนี้ก็คือลูกค้าต้องออกค่าใช้จ่าย เขาเป่าบ่อค่าล้างบ่อหยังเองนะครับนะ แต่ว่าปั๊มก็ใส่ได้คือเก่านะครับว่าแต่ล้าง ล้างปั๊มแล้วก็ทำงานได้ปกตินะครับผม นะครับ ดูแลตลอดครับหลังการขาย มีใบประกันให้ สองปีตามมาตรฐาน นี่ครับอันนี้แดดเริ่มบดแล้ว ได้บ่เต็มท่อนะครับได้บ่เต็มท่อ เหลืออยู่หน่อยหนึงนะครับไม่เต็มท่อดี ว่ามันบ่มีแสงแดดเลยครับเป็นแค่ นี่ครับ เอื้มครึ้มเลยครับมืดเลยนะ มืดเลยนะครับฝน ตกหยุดไปบางสักพักเลยครับผม เป็นแฮนโดโลนะครับนะ อันนี้ชุดสองแผงนะครับเป็นแผงโพลีตัวท็อปเลย นะครับสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับผมโพลีนะเป็นชุดสองแผงตัวนี้ติดตั้งณเวลานี้นะครับณเวลา ปีพศนี่วันที่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่บ่เกี่ยวกับปีกายปีหน้านะครับเพราะว่าของปรับขึ้นลงตามสภาพ นะครับแฮนดูโลมาตรฐานนะครับนี่ ได้กระแสแค่สามแอมป์ครับนี่ นี่นะ ได้กระแสแค่สามแอมป์เอง นะครับ นี่ครับ เป็นปั๊มโม่ครับเสิร์ชกันฟ้า นะครับป้องกันเสิร์ชป้องกันแรงดันไฟตกไฟ กระชากนะครับนี่ เสิร์ชสองตอนนะครับนี่ก็เสิร์ชเสิร์ชเขาเรียกว่าเสิร์ชในคือเสิร์ชฟ้าผ่าตัวในนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ นี่ครับเสิร์ชลงดินลงกาว แล้วก็เป็นเสิร์ชนอกครับ นี่เป็นโค้งกันฟ้ารอบ รอบนอกอีกนะครับโค้งแผงนะครับ บ่มีพานะครับปลอดภัยหายห่วงเลยงานกันตภณมาตรฐานเสาปูนคงทนถาวรนะครับ นะครับ บ่มีผุมีพังแน่นอนครับอย่าไปขี่รถต่ำครับพ่อ นะครับผมนะ นี่ครับเป็น ครับ มาตรฐานเสาปูนนะ อันนี้ชุดหกร้อยวัตต์โมอนุกรมกันสองแผนนะครับโม่นี่หมายถึง บางที่ลูกค้าว่าปั๊มโม่เป็นแบบไหนโม่ก็คือเฮ็ดให้มันแห้งขึ้นนะครับรับไฟได้สูงขึ้นนะ คือจังรถเท่าที่เอาไป remap remap ดันลงดันล่างเองเขานั่นแหละ นะครับก็คือกันนะครับ ครับเป็นโพลี ตัวท็อป สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ อ่าอันนี้ชุดนี้ติด ทั่วประเทศ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรับประกันสองปี นะครับดูแลหลังการขายตลอดนะครับผม ก็สนใจสอบถามมาได้เลย ครับตัวนี้เหลืออยู่ ลดลงมาอีกแล้วนะครับผมเพราะว่ามัน แห้งตะบดไปเรื่อยนะครับผมนะ ก็ปั๊มโมตัวนี้รับแรงดันได้สูงสุดคือร้อยโวลต์เลยไม่มีตัดแน่นอนถ้าปั๊มประทันเดโมนะครับเพราะว่าโมกองอะไรถ้าปั๊มประทันเดโม อ่ามันจะรับแรงดันได้สูงสุดอยู่แปดสิบโวลต์นะครับ แปดสิบโวลต์อันนี้รับถึงร้อยโวลต์ไม่มีปัญหาเลยทำงานได้ตลอด นะครับแล้วก็เพิ่มแผงได้ สี่แผงหกแผงได้เลยนะครับผม นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์กันตภณโซลาร์เซลล์ลงไป ครับตัวนี้ชุดสองแผงนะครับอันนี้ของคุณนิกนะครับ ของคุณพี่นิก ติดตั้งอยู่ จังหวัดอุดรอำเภอหนองหานบ้านผักตบ อ๋อเป็นชุดที่สามแล้วนะครับผม ขอขอบคุณเพิ่นเพิ่น วันนี้ก็ไปเอางัวเอาหยังเข้าคอกนะครับเพิ่นเฮ็ดฟาร์มงัวฟาร์มเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นนั่นแหละ เกษตรหลายอย่างผสมผสานแล้วก็ปลูกไม้พวก ไม้ยืนต้นไม้ อย่างหลายอย่างนะครับส่วน ครับ ที่นี่ก็ โอ้ สี่สิบไร่ได้ครับประมาณสี่สิบไร่ได้ ครับแล้วเป็นแผงชุดที่แรกที่มาติดก็คือเป็นสี่แผง สี่แผง เอ ซี ดี ซี ตัวนี้ครับนะ เป็น half cell ตัวนี้นะ อ่าตัวนี้สามแรงครับผมท่อออกสองนิ้ว เริ่มแต่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ตามแผงนะครับผมนะ อันนี้ก็เวลา ถ้าลูกค้าซื้อไปติดตั้งเองก็ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับแต่จะไม่ได้พวกโค้งแผงแค่นี้ได้ตู้ได้อุปกรณ์เสริมทุกอย่างพร้อมสายเสียบ แจ็ค เอ็ม ซี โฟ ที โฟ อนุพร้อมอนุกรมอะไรเตรียมเตรียมสายให้พร้อมอนุกรมแล้วก็มีสายหนึ่งที่เข้า ตู้นะครับจะมีสายคู่หนึ่งเข้าตู้นะครับ บวกลบเสียบพิษมันกับบ่เข้าอยู่แล้วครับทีมงานเขาจะเขียนบอก เข้าตู้ อ่าต่อปั๊มมันจะมี เอ็ม ซี โฟ เสียบอยู่แล้วเสียบตามสีเลยเลยถ้าซื้อไปมันจะถูกนะอันนี้พร้อมติดตั้งครบชุดพร้อมใช้งานเนี่ยสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับบ่เกี่ยวกับปีหน้านะครับ บ่เกี่ยวกับ อ่า ปีหน้าปีก่อนบ่เกี่ยวนะครับผมนะคือราคาณปัจจุบันเนี่ย วันที่สิบสาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสนใจสอบถามตามเบอร์กันนะพล อันนี้ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอยาวกะ เอา เบิ่งกันเอาครับกดติดตามแล้วก็ไล่เบิ่งมีราคาคือ ติดถูกตามกว่าทุนแน่นอนครับผม เพราะว่าเอามาราคาส่งนะราคา อ่าต้นทุนแน่นอนราคาโรงงานแน่นอนครับ เอามาหลายขายถือครับผมตามคลิปนะ คนที่ท่านปงท่านโปอย่างไรถ้าว่าท่านกันนี่นะครับเวลาก็มีกะ จำกัดแล้วก็ เตรียมงานจนนี้ก็บ่ค่อยมีเวลานะครับจะมีงานหลวงอีกอันนี้ก็หน้าฝนเข่ากับไปแน่บ่ไปแน่ครับงานหลวง จนจะเกินเวลากำหนดของ สัญญาเพิ่นแล้ว นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นั่นแหละ ครับนี่ครบชุดตู้แบบนี้แล้วครับผม ราคาพร้อมส่งราคาติดตั้งก็จะ สองหมื่นเก้าพันบาทถ้าราคาส่งก็จะถูกกว่านี้ลงมา รับประกันสองปีมีใบทุกคนนะขอบคุณครับผม